สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี 2564 นะคะ สวัสดีคุณลูกค้าเกือกม้าดูดซับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้า Exclusive ของเราทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้นะคะโชคดีมากๆ ได้ชุดสีเกือกม้าอีก 1 ชุดนะคะ ซึ่งเป็นเกือกม้าเทศที่ผ่านการใช้งานแล้ว แล้วก็เข้าวินมาหลายครั้งนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รีบทักแชทเลยค่ะ มาไวไปไวนะคะ เกือกม้าของเรานะคะ ทีมงานของเราคัดสรรมาอย่างดีนะคะ ไม่ได้เอามาจากตลาดขายของมือสองแต่อย่างใดนะคะ ให้ชมใกล้ๆนะคะ ของแท้จะมีเศษดิน เศษหญ้า เศษขี้ม้าติดมาด้วยนะคะ มีรอยสึกผ่านการใช้งานค่ะ เกือกม้าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ร่ำรวย มีโชคลาภนะคะ มีไว้ติดบ้าน ติดสถานประกอบการนะคะ ติดตัวจะโชคดีมากๆค่ะ ค้าขายดีร่ำรวยนะคะ ซึ่งในภาวะสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนะคะ ทุกคนควรมีของสิริมงคลติดบ้านติดตัวไว้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ